สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีวีภูมิภาคไทย พี บี เอส ทีวีจออีสาน ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่ง ช่วงเวลาที่จะนำทุกท่านไปสัมผัสเรียนรู้และติดตามเรื่องราวในดินแดนอีสานค่ะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประเภทหอพักอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะในจังหวัดขอนแก่นที่แม้ว่าราคาที่ดินจะพุ่งสูงแต่กลับพบว่ามีการก่อสร้างธุรกิจประเภทนี้ขึ้นอย่างมากมายค่ะ นักวิชาการในพื้นที่มองว่าเป็นการขยายตัวเพื่อรองรับการหลั่งไหลเข้ามาหลังจากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและตามการขยายตัวของเมืองค่ะ ประชากรที่หลั่งไหลเข้ามาทำงานและศึกษาต่อในจังหวัดขอนแก่นมากขึ้น คือปัจจัยสนับสนุนให้การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ประเภทหอพัก อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียม กระทั่งโรงแรมที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้น และแนวทางที่ต้องการสนับสนุนพัฒนาเมืองขอนแก่นให้เป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยิ่งผลักดันให้ธุรกิจเหล่านี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ยุคที่มันเกิดบูมในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ที่อยู่อาศัยประเภทต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ปี สามสิบห้า ถึงปี สี่สิบห้า ประมาณช่วงนี้นะครับ แล้วก็เติบโตมาต่อเนื่อง อันนี้ถือว่าเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงที่เมืองเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับ ซึ่งผมเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ มีภาคธุรกิจนี้เป็นตัวชี้เป็นปัจจัยชี้นำในเรื่องของการพัฒนาเมือง ในส่วนนี้ทำให้การเติบโตของเมืองเนี่ยมันขยายออกไปอย่าง อย่างมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน โซนที่มีสถานศึกษาอย่างเช่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น จะเห็นว่า มีหอพักมีที่อยู่อาศัยประเภทต่างๆอย่างหลากหลายเกิดขึ้นเป็น ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเองทำให้เรื่องของราคาที่ดินเองก็พุ่งสูงตามไปด้วยเช่นกัน
ตึกสูงกว่า หก ชั้นที่เรียงรายล้อมรอบสถานศึกษา มีการแข่งขันที่สูง และมีให้เลือกมากมาย การตัดสินใจเลือกที่พักอาศัยจึงขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้า ผู้ให้เช่าต้องปรับเปลี่ยนมาแข่งขันกันด้านบริการมากขึ้น อย่างนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นคนนี้ ตัดสินใจเลือกหอพักที่สะดวกในการเดินทางไปเรียนหนังสือ
ดูราคาความเหมาะสมของห้องพักว่าห้องมันถ้าห้องไม่ใหญ่มากแล้วราคาประมาณนี้ก็ ก็ก็ก็พิจารณาดูครับแล้วก็ คนมีที่จอดรถเยอะๆครับแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายภายในห้องพักว่ามี มีครบไหมมีฟรีตู้เย็นมีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างเงี้ยครับ แล้วก็เส้นทางเดินทางสะดวกหรือเปล่าเวลาเป็นไงครับใกล้คณะไหมนะครับ
ข้อมูลจากคณะวิจัยศูนย์ขุมทองเพื่อการลงทุนพบว่า อพาร์ตเมนต์รอบๆสถาบันการศึกษา โรงเรียน และสถาบันกวดวิชา มีอัตราการเข้าพักค่อนข้างสูง อย่างเขตมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีจำนวนหอพักรวมกันถึง สองร้อยสิบหก แห่ง กว่า หกพันสามร้อย ห้อง และมีอัตราการเข้าพักสูงถึงร้อยละ เก้าสิบห้า และบริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขอนแก่นก็มีอัตราการเข้าพักถึงร้อยละเจ็ดสิบ
เรื่องสถาบันการศึกษามันจะดึงดูดคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม อันนี้เป็นเป็นเรื่องปกติมากเลย คนก็ย้ายเข้ามาเพราะอายุ เป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มสาวก็ย้ายมาตามสถาบันศึกษา ถ้ามีงานทำก็อยู่ต่อ คนใหม่มาเพิ่มขึ้นก็ไม่มีที่อยู่ ก็ต้องสร้างเพิ่มหรือไม่ก็ต้องต้องต้องขยายเพิ่ม มหาลัยบางแห่งเริ่ม ไม่ขยายจำนวนนักศึกษา แต่ก็อย่าลืมว่ามันยังสร้างงานกับสร้างคนทำงานเพิ่มขึ้นอยู่ ก็ยังดึงดูดคนทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเศรษฐกิจท้องถิ่นมันสร้างงานได้ไหมนะครับ ก็ที่ผ่านมาปัจจุบันมขหอพักสร้างไปเยอะแล้วนะครับ เขาก็เลยมองวันนั้นสัมมนากันก็มองว่าพื้นที่อื่นๆในจังหวัดขอนแก่นก็ยังมีโอกาสมีศักยภาพสูงเหมือนกัน ก็ชี้ไปทางราชมงคลบัณฑิตเอเชีย ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะเรา ไม่ได้มองในเมืองทางนี้มานานแล้วนะครับ
ธุรกิจคอนโดมิเนียมที่กำลังผุดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะทำเลในเขตเทศบาลเมืองขอนแก่น ได้กลายเป็นตัวเลือกหนึ่งของผู้ที่เข้ามาศึกษาและทำงานในจังหวัดขอนแก่น ที่มองถึงความคุ้มค่ากว่าการเช่าห้องพักรายเดือน และเป็นธุรกิจที่ผู้ประกอบการหอพักมองว่า คือคู่แข่งสำคัญในการตัดสินใจของลูกค้าที่จะเลือกใช้บริการ
ก็น่ากลัวเหมือนกันครับธุรกิจคอนโดที่ขึ้นเยอะ แต่เราก็ไม่เป็นกังวลครับเพราะว่าหนึ่งของของเราได้อยู่ใกล้ อยู่ใกล้มหาลัยมากกว่าซึ่งคอนโดเนี่ย อาจจะอยู่ไกลกว่าการเดินทางการ คมนาคมอาจจะไม่สะดวกเท่าเราครับ ของเราอยู่ใกล้เน้นเน้นว่าอยู่ใกล้แล้วการเดินทางให้สะดวกสบาย
ก็มีความสนใจอยู่ครับแบบก็เหมือนก็เหมือนกับว่าถ้าเราเช่าหอพักอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนกับว่าราคาค่าห้องก็เหมือนกับ อย่างที่ว่าผ่อนอาจสามารถไปผ่อนได้แต่ว่าถ้าราคาคอนโดสูงเกินไป กับที่เราจะอยู่จริงๆอะคือแบบ โดยส่วนตัวก็คงไม่อะครับ
การขยายตัวของหอพักอพาร์ตเมนต์คอนโดก็คงจะเป็นเรื่องของความนิยมนะครับ เพราะว่าคนก็อยากจะมาย้ายมาอยู่ในเมืองเยอะขึ้น จะเป็นนักศึกษาเป็นคนทำงาน เป็นคนเดินทางไปไปมาๆ ก็คิดว่าซื้ออยู่ก็คุ้มค่า หรือว่าเดินทางบ่อยๆ ก็มีห้องพักส่วนตัวคุ้มค่า
ขณะที่ธุรกิจที่พักแรมก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เฉพาะในเขตเทศบาลเมืองขอนแก่นมีมากถึง สี่สิบ แห่ง นายกสมาคมโรงแรมภาคอีสานระบุว่า โรงแรมที่เพิ่มมากขึ้น อัตราการแข่งขันก็สูงตามมาด้วย เพราะมีมากกว่าความต้องการของผู้ใช้บริการ เป็นปัญหาที่รัฐบาลควรเข้ามาให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนการท่องเที่ยวในภาคอีสานให้มากขึ้น
จังหวัดขอนแก่นเองหรือภาคอีสานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่ destination ระดับอันดับต้นๆในการสำหรับการท่องเที่ยวนะครับเขาคงอาจจะที่เปิดแรกๆเนี่ยก็คงจะเลือกไป จังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจก่อนนะครับงั้นเนี่ย การเตรียมตัวเราก็อาจจะยังพอมีเวลายาวกว่าจังหวัดที่ที่มีความน่าสนใจทางด้านการท่องเที่ยว แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เตรียมตัวทางสมาคมเราเนี่ยเราก็เบื้องต้นเลยก็ต้องเตรียมเรื่องภาษานะครับ ก่อนที่จะเป็นภาษาถิ่นของแต่ละประเทศเนี่ยก็คือก็ต้อง พัฒนาภาษากลางกันก่อนก็คือภาษาอังกฤษ
เรื่องระบบโลจิสติกของขอนแก่นค่อนข้างดี นะครับทำให้เป็นเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการจัดประชุมอะไรต่างๆด้วย อันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้โรงแรมก็เติบโตประกอบกับผมคิดว่า เอ อี ซี ในอนาคตเนี่ยนะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า เปิด เอ อี ซี นะครับก็แนวโน้มเนี่ยการที่ คนในภูมิภาคใกล้เคียงโดยเฉพาะ ลาวเขมรเวียดนามเองหรือแม้แต่จีนตอนใต้เนี่ยครับ ถ้ามีการขนส่งสินค้าหรือมีการ เข้ามาผ่านที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับก็จะทำให้พวกธุรกิจพวกโรงแรม ที่พักอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น
นักลงทุนด้านธุรกิจที่พักอาศัยมีความเห็นว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ประเภทหอพัก อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียม และธุรกิจโรงแรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขยายตัวอย่างรวดเร็วนั้น ปัจจัยหนึ่งมาจากการขยายตัวของเมืองเอง และเพื่อการรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่ขณะนี้เริ่มมีนักลงทุนทยอยเข้ามาทำธุรกิจในพื้นที่มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อเศรษฐกิจ แต่ต้องพัฒนาควบคู่กับพนักงานด้านงานบริการ โดยเฉพาะด้านภาษาอย่างเร่งด่วนเช่นกัน การรู้จักกตัญญูต่อบิดามารดานั้นมีแต่จะทำให้ชีวิตพบกับความเจริญรุ่งเรืองนะคะ